ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำหำน้อยวันแม่ครับวันนี้ครับ เมื่อนี้ผมก็จะมาติดตามพ่อเจริญพัฒนานิวสองพันยี่สิบสอง ของเฮียตุ้ยครับวันนี้ครับเมื่อนี้ผมก็ดี มาอยู่แถวพี่แล้วครับกุดผือพี่แล้วครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวนาปรังปีหกสิบห้าอยู่ครับตอนนี้ครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอีสานมันแม่เด้อครับ มือนี้ก็ มาอยู่น้ำพ่อเจริญพัฒนาสองพันยี่สิบสองครับของเฮียตุ้ยครับมือนี้ครับ อยู่กุดผือพี่ละครับ อากาศดีครับมือนี้ครับปลอดโปร่ง บ่แดดปานไหนครับมือนี้ครับ อากาศกำลังพอดีครับ หลังจากเมื่อวานวันที่สามฝนตกครับพากันเข้าบ้านแทบสิบทันครับ ครึ้มหมดมือเมื่อวานนี่ครับฝนตกพร้อมครับ ก็เลยต้องได้มาเกี่ยวมือนี้นะครับมาเก็บงานเกี่ยว มาเก็บมาเกี่ยวมือนี้นะครับให้มันแล้วครับ เพราะว่าเขาเพิ่นกำลังเหลืองครับ พี่ครับเขาเพิ่นกำลังเหลืองเต็มอยู่พี่ครับเขาตั้งตรงทีรี่ครับ มีน้ำพอดีพอดีครับ แถวนี้อาทิตย์หน้าก็ได้เกี่ยวครับ ครับอย่าลืมผู้ใดที่ไปติดต่อมันไปเกี่ยวกับไปได้ครับ ในนาแก๊กครับบ้านแมดนี่นะครับ เพิ่นก็มีรถเกี่ยวข้าวอยู่คันหนึ่งครับพอที่ผู้ใดยังบ่ทันฮู้ครับ ก็ไปติดต่อเพิ่นก็ได้คือกันครับ ผู้ใดมีไฮ่มีนาก็ไปครับไปติดต่อเพิ่นไปเกี่ยวครับ ไปครับบานี้ เพิ่นก็เดี๋ยวเขาไปขึ้นรถมันละครับ ผมก็เตรียมลาพระจากไปก่อนครับ เจอกันคลิปใหม่เด้อสวัสดีครับผม